สุดท้ายเรื่องกรวดน้ำมันก็คืออย่างนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นจิตวิทยาแต่สุดท้ายเนี่ยเราก็น้อมใจลงไปนึกถึงหน้าก็ได้เหมือนเรานึกถึงหน้าครูบาอาจารย์นึกถึงคนเลยจะแผ่ส่วนกุศลกันนะ
พ่อแม่
เอออะไรแล้วแต่คือแผ่ไปเอาให้จริงเขาเรียกทำสมาธินั่นเอง
อืม
ให้จิตตั้งมั่นหน่อยเขาถึงบอกให้ทำไมเราต้องนะโม ตั้งรับศีลนู่นเนี่ยให้จิตมีสมาธิก่อนให้น้อมใจไปรับศีลจริงๆนะไม่ใช่สักแต่ว่าสวดนะโมไม่ใช่สักแต่ว่าถือศีลแต่สุดท้ายให้ตั้งใจอุทิศส่วนกุศลนะก็ไม่มีอะไรที่ยึดเหนี่ยวให้จิตเป็นสมาธิก็เอาน้ำมาโถบางคนบอกว่าอย่าให้น้ำขาดสายนะ นั่นคือการทำสมาธิไง
อืมเป็นอุกุศโลบาย
ให้ เออให้จิตตั้งมั่นให้มันถึงอ่ะก็ถึงไม่ถึงให้จิตเป็นสมาธิไม่ไปวอกแวกไปนึกถึงใคร
อืม ค่ะ อืม
มันกำลังฟุ้งซ่านแล้วก็จะไปไม่ถึง
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยมันมีแค่นี้แต่ณบัดนี้คนไม่ได้พิจารณา เมื่อไปพิจารณาเรื่องกรวดน้ำว่าต้นเหตุของมันคืออะไรคือทำสมาธิและแผ่เมตตาไปไม่ได้คิดแล้วมันนึกถึงรูปแบบต้องกรวดน้ำเนี่ยก็ถึงกับทะเลาะกันนะเพราะว่าขาดการพิจารณาและวิเคราะห์ว่าเฮ้ย ความเป็นจริงมันเป็นมายังไงหรืออะไรยังไงเนี่ยถึงอธิบายให้ฟัง
ค่ะ
ที่ต่อไปมาฟังแล้วนะใช้ให้เกิดประโยชน์นะถึงเขาจะมีคนว่าเราเราก็อย่าไปโกรธเขาโกรธก็ได้ไม่โกรธก็ได้บางทีหนักกว่านั้นนะท่าน
ค่ะ ค่ะ
แต่แต่แต่การเออต่อโอ้โหบางทีหางแต่
<laughs> อ่ะตรงนี้จะถามอาจารย์อยู่
เออนั่นแหละบางทีไปที่โบสถ์นะ
ค่ะ
ผมเคยไปเห็นโอ้โห ขบวนนะเล่นกับไอ้แตะกันเนี่ยนะเพราะมันมีส่วนร่วม
ค่ะ
โฆษกที่งานวัดอ่ะเขาอ้าวแตะกันหน่อยเสียงมันก็ทั่ววัดเนี่ย
ค่ะ
โอ้โหแตะกันเป็นขบวนเลยยังกับถ้าคนไม่รู้ไอ้ศาสนาอื่นมาดูด้วยฝรั่งมารู้เฮ้ยเขาเล่นอะไรกันวะเนี่ยเขางง
ค่ะ
เออ ระวังนะไอ้พวกฝรั่งเนี่ยไม่ได้นะ อ่า พระไทยหรือคนไทยอ่ะ ผีฝรั่งอ่ะมันไม่กลัวนะท่านสวดมนต์ท่านรู้ไหมท่านไม่กลัว
แปลไม่ออก
ใช่มันไม่รู้เรื่องหรอกเออถ้าจะให้มันกลัวท่านต้องไปสวดมนต์เป็นฝรั่งเนี่ยข้อคิดสกิจใจธรรมะพุทธเจ้าต้องมีเหตุมีผลนะครับ